อันนี้คือนาข้าวยามเย็นนะครับ ตอนนี้คือเวลามา 17 นาฬิกากว่านะครับ แต่ว่าแดดยังแรงมากๆเลยนะครับ อันนี้คือเป็นวิวที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม อันนี้คือแปลงนาข้าวครับผม พิกัดนะครับ บึงกาฬครับผม บึงกาฬบ้านเฮา อากาศดีมากๆครับผม แต่ข้อเสียคือแดดแรงมากๆนะครับ แรงสุดๆเลยครับผม ครับที่น้องกำลังเริ่มแทงรวงออกมาแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่อยู่ในที่นานะครับ ก็เริ่มลดลงไปแล้วนะครับ แต่นี่คือ เริ่มเห็นรวงข้าวบางต้นนะครับ เริ่ม ออกรวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รออีกประมาณสัก1สัปดาห์นะครับ ที่ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ ก็คือผมคิดว่า รวงข้าวน่าจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ สีขาวทั้งทุ่งนี้เลยนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ชมวิวครับ ชมวิว อันนี้คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวนะครับผม วันนี้ผมก็มา เปิดน้ำนะครับ ใส่ต้นไม้นะครับ เพื่อ ให้น้อง <laughs> หายจากการเหี่ยวนะครับ เนื่องจากว่าแดดแรงมากๆเลยนะครับ ดังนั้นคือถ้าไม่เปิดน้ำใส่ก็คือต้นเล็กๆที่เราปลูกไว้ใหม่ๆนะครับ ก็น่าจะไม่รอดนะครับ อันนี้คือฝนไม่ตกมาเกือบ2สัปดาห์แล้วนะครับ อันนี้คือผมเพิ่ง มาเปิดน้ำใส่ครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำเราเปิดแค่3ตัวนะครับ น้ำแรงอยู่ครับผม เราจะเปิดไว้แถวละประมาณสัก10นาทีนะครับ แถวละ10นาที ให้น้องชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าต้นพุทรานะครับ ลูกน้องเยอะมากเลยนะครับ ถ้าไม่เปิดน้ำใส่รับรองว่าไม่นานนะครับผม ลูกมันน่าจะร่วงทิ้งหมดเลยครับผม อันนี้ก็คือเราต้องเปิดน้ำนะครับ ตอนนี้น้อยหน่าก็ลูกกำลังเยอะครับกำลังติดกำลังลูกเล็กๆนะครับ เยอะมาก ถ้าเราไม่เปิดน้ำถ้าขาดน้ำไปรับรองว่าไม่นานนะครับ น่าจะร่วงหมดนะครับ อันนี้คือเราเปิดน้ำใส่นะครับ สัก2-3วันเปิดสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าดำนะครับ ตอนนี้เครือน้องลูกน้องก็คือดำมากๆครับ ก็คือเริ่มมันสนิมเต็มที่แล้วครับผม เดี๋ยวรอน้อง แก่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้เพื่อนๆ ดูนะครับว่ารสชาติน้องเป็นไงนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเคยชิมแล้วนะครับ ก็คือแต่ว่า ยังไม่เคยอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวรอให้น้องเคยนี้แก่นะครับ เรามีกล้วยเยอะครับ เดี๋ยวเราจะมา อัดแล้วก็รีวิวนะครับว่ารสชาติของน้องจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือกล้วยมา น้ำว้านะครับ น้ำว้า ปลีใหญ่มากๆเลยนะครับผม อันนี้คือต้นที่ซื้อเขาแถมมาให้นะครับ ก็เลยมาปลูกทิ้งไว้นะครับ ต้นน้องใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นน้ำว้า สายพันธุ์ไหนนะครับ แต่ว่าต้นใหญ่จริงๆนะครับ รอลุ้นนะครับ รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ เพราะว่าจะเป็นน้ำว้าบ้านเราธรรมดานะครับ แต่ว่าปลีน้องใหญ่มากๆครับผม เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ให้เพื่อนๆดู อันนี้คือสภาพดินนะครับ หลังที่ฝนไม่ตกมาประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก็คือดินแห้งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดน้ำใส่นะครับ สักหนึ่ง สัก ประมาณสัก1ชั่วโมง สักมา 30 นาทีนะครับ ร่องละ 30 นาที เปลืองน้ำมันหน่อยนะครับ แต่ว่าเราเปิดครั้งเดียว คือต้องอยู่ได้ตั้ง1สัปดาห์เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีเวลามาเปิดใส่น้องนะครับ นี่นะฮะ เราจะเปิดวันนี้นะฮะ 1 ชั่วโมงนะฮะ ให้เสร็จ ก็คือมันมีอยู่2ร่องนะครับ ร่องละ 30 นาทีนะครับ เพราะว่าร่องใหญ่นะครับผม ต้องใช้เพราะน้ำเรา น้ำระบบน้ำเราเป็นระบบ มันไม่ได้แรงมากครับผม ก็คือเราเปิดได้ทีละแถวนะฮะ เนี่ยถ้าในอนาคตนะครับ ถ้ามีไฟฟ้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับทำระบบน้ำใหม่นะครับ ให้น้ำมันแรงกว่านี้นะครับ อันนี้คือผ่านไปประมาณ 10 กว่านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะเปียกแล้วนะครับ อันนี้คือร่อง เปิดแค่3ตัวนะครับ เปิดสปริงเกอร์ใหญ่แค่3ตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือ ดูจากนี้ก็เริ่มจะเปียกแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดแถวที่2รับรองว่า ก็คือ ระยะน้ำที่ผมทำนะฮะ ก็คือมันสามารถที่จะเจอทั้ง2ข้างเลยนะฮะ มันจะเปียกทั้ง2ข้างนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ แน่ โอเคนะครับ เจอกันนะครับ เดี๋ยวผม ไปเปิดสปริงเกอร์ก่อนนะครับ นี่คือเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ หน้าหนาวนะครับ แต่ว่าอากาศยังไม่หนาวนะครับ ดังนั้นคือช่วงนี้ก็จะมืดเร็วมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่งแค่ 18 นาฬิกานะครับ แต่ว่ามืดแล้วนะครับผม อันนี้ผม พาเพื่อนๆเดินชมขณะที่รอ ระบบสปริงเกอร์ทำงานนะครับผม เดินชมสวนไปก่อนนะครับ อันนี้คือกล้วยโซนที่ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงกับฝรั่งนะครับ เดี๋ยวปีหน้านี้เราจะเอาออกหมดเลยนะครับ เราจะกินปีนี้ โซนนี้น่าจะกินแค่รอบนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายไปที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้น้องๆพวกฝรั่งทุกต้นนะครับ ฝรั่งพวกนี้นะครับ ทุกต้นเลยให้น้องเป็นลูกครับผม ขณะที่แบบยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือห่อ เริ่มห่อแล้วนะฮะ ห่อไว้ต้นละลูก2ลูกพอนะครับ ไม่ห่อเยอะ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ ปลูกไว้กินนะครับผม นี่นะครับ สวยๆนะครับผม อันนี้คือ 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ กำลังจะมืดแล้วนะครับ แต่มองไปมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เพราะว่าต้นกล้วยที่ผมปลูกเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ตอนนี้คลุมหมดแล้วนะครับ คลุมหมดแล้ว แล้วผมก็ใส่ เอาขี้วัวใส่ไปต้นละถังนะฮะ ตอนนี้คือสภาพน้องจะสวยมากๆ นี่นะฮะ โอ้โฮ สวยจริงๆครับผม ก็คืออากาศสดชื่นมากๆเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนกล้วย หอมเตี้ยของผมนะครับที่ผมปลูกบอกว่าปลูกไว้ประมาณเกือบ10 เขาเรียกว่าไงนะ10กออะครับ10กอและ10ต้นแต่ว่าต้อง10กอมากกว่าเพราะว่า1กอเนี่ยมันมีหลายต้นนะครับ นี่นะครับผม แล้วเมื่อกี้ผมก็เจอกล้วยหอมเตี้ย1เครือนะครับมันแก่แล้วครับมันแตกด้วยแต่ว่าเรากินไม่ไหวนะครับแล้วก็ ยังไม่ตัดนะครับผมตอนนี้น้องแตกไป4-5ลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถามพี่ๆก่อนนะครับว่าเขาจะเอาไหมถ้าจะตัดส่งไป สมุทรสาครนะครับผม แล้วเครือใหญ่มากเลยนะครับ ไปตัดส่งไปให้ทั้งเครือเลยนะครับผม อันนี้อีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้จะเป็นโซนเน้นฝรั่งนะครับฝรั่งแม่พันธุ์ที่ผมขยายไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้กำลังขยายไว้นะครับเดี๋ยวว่าเราจะมาเปิดน้ำใส่ให้น้องแบบ เปียกๆกันนะครับวันนี้ อันนี้ก็ต้นพุทราที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ดอกน้องเยอะมากนะครับแต่ว่าลูกไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับโซนนี้แต่ว่าอีกข้างหนึ่งนะครับลูกเยอะมากครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้คือต้นใหม่นะครับปีแรก ก็จะมีลูกบ้างครับแต่มีไม่เยอะ เดี๋ยวเปิดน้ำใส่ให้เปียกๆก็น่าจะจับลูกค่อนข้างเยอะครับตอนนี้คือทีนี้น้องขาดคือน้องขาดน้ำนะครับแต่ปุ๋ยฝุ่นปุ๋ยเนี่ยน่าจะพอนะครับเพราะว่า เราใส่ขี้ไก่ไปนะครับกำหนึ่งนะครับแล้วก็วันนั้นคือมีปุ๋ยเหลือจากการใส่ยางพารานะครับผมก็เอามาใส่ปุ๋ยที่เป็นเน้นแบบลูกอะครับใส่กำหนึ่งนะครับใส่เฉพาะต้นใส่เฉพาะต้นพุทรานะครับต้นอื่นไม่ใส่นะครับเพราะว่าปุ๋ยมีจำกัดนะครับผม ปุ๋ยแพงมากๆครับใส่แค่จำกัดครับ ก็ใส่พอได้กินลูกนะครับเล็กๆน้อยๆเพราะว่าต้นน้องขี้เหร่มากถ้าไม่ใส่เลยนะครับน้องก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูวิว ยามค่ำนะครับอันนี้คือใกล้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้อง รีบกลับแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับวันนี้ผมจะมาเป็นหนุ่มในดงกล้วยนะครับ <chuckles> อันนี้คือกล้วยเล็บมือนางยักษ์นะครับที่เราทดลองอันนี้ต้นนี้เราทดลองนะครับเอาไว้5ต้นนะครับจะให้น้องออกเครือพร้อมกันทั้ง5ต้นครับตอนนี้ออกไปแล้ว1เครือนะครับ เราเน้นก็คือใส่สารอาหารให้เพียงพอน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็ลุ้นว่า สภาพเครือของน้องจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับอันนี้เป็น กอทดลองนะครับ คิดว่าอีกไม่เกิน2-3สัปดาห์นะครับก็น่าจะออกทั้งหมดครับก็รอลุ้นนะครับว่าน้องจะลูกใหญ่หรือเปล่า อันนี้คือโซนป่ากล้วยสุดรกนะครับผม เราอันนี้แหละก็คือแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ย แม้ว่าจะดูรกนะครับตอนกลางวันคือแดดลงถึงพื้นหมดเลยนะครับเพราะว่าแดดแรงมากๆครับ นี่นะครับ นั่นคือข้างพืชข้างล่างไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้รับแสงนะครับ รับเต็มๆครับผม อันนี้เรารอปุ่มสปริงเกอร์ทำงานอยู่นะครับและอีกนานเลยครับผม เพราะว่ามันแล้งมากครับมันไม่เปียกเลยครับ อันนี้คือเปิดครั้งแรกในรอบปีนะครับมาเปิดระบบน้ำครั้งแรกในรอบปีนะครับ เราไม่ได้เปิดมาเกือบ 5-6 เดือนแล้วนะครับ มีสายที่รั่วเยอะเลยครับเดี๋ยวเราต้องมาซ่อมเยอะเลย เดี๋ยววันไหนว่างๆนะครับผมจะมาไล่ซ่อม ระบบสปริงเกอร์เยอะเลยครับเพราะว่าอาจจะมีคนเดินเข้ามาแล้วก็เหยียบท่อนะครับท่อแตกเยอะเลยครับ ปิดผมเมื่อกี้ผมปิดไว้หลายโซนนะครับ มีท่อแตกด้วย อุ๊ย ใช่ครับอันนี้คือกล้วยหอมทองที่กำลังออกเครือนะครับสวยๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ อีกไม่นานเราได้กินแน่นอนครับเครือนี้หอมทองเครือนี้อร่อยครับ อันนี้ปลูกทิ้งไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับหน้าแล้งปีที่แล้วคิดว่าจะไม่ได้กินแล้วนะครับคิดว่าน้องจะตายไม่ผ่านหน้าแล้งมานะครับแต่ว่าน้องน่ารักเหลือเกิน รอดมาได้นะครับแล้วก็มาเจอหน้าฝนก็เลยเพิ่งออกเครือนะครับ อันนี้โซนกล้วยไข่มาเลนะครับ สวยครับเป็นพันธุ์กล้วยพันธุ์ที่ปลูกง่ายสุดแล้วครับ ปลูกง่ายแล้วก็อลังการมากๆครับแต่ว่าเรากินได้ไม่เยอะครับเพราะว่ามันหวานเกินเดี๋ยวผมพาเพื่อนเดินไปมุมมืดที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับว่า มันมี นี่นะครับเครือนี้ครับเครือใหญ่มากๆครับแก่แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้อง ไม่อยากตัดนะครับกินไม่ไหวครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ